เอาไปกิน
บอผมถามก่อนเนี่ยไอ้ความผิดที่เอาผมเข้าไปข่อยเฮ็ดอยู่ความผิด
เอากับป้องกันไว้ครับบ่ประมาทดีกว่ากับพวกผมก็บ่รู้ว่ามันสิสู้บ่สู้
มานี่นะออกมา ไปหาหมอจะหาหมอถามหาตัวยางมาติ
ไปมาเลยครับรอดได้ผูกนะครับ
บ่ไอ้โรงพยาบาลแหมเพิ่นให้ไปหาแหม
มามามาตามหน้าที่ตามหน้าที่
เดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาล
เอาไปกินยาอีกเดียว
ไอ้เพื่อนตัวนี่เพื่อนตัว
มา
เพิ่นเอาไปกินยา
ความผิดข่อยเฮ็ดอยู่ความผิด
บ่ได้เฮ็ดพี่ยาเพิ่นเอาไปกินยา
ข่อยเฮ็ดความผิดยังเนี่ย
เอาไปกินยา
บอผมถามก่อนเนี่ยไอ้ความผิดที่เอาผมเข้าไป
บ่ผม บ่ได้เอาไป
ไปกินยาแล้ว เจ้าจะใส่มึงออกมามึงออกมาเลยครบก่อน มึงสิไปออกมาได้ยังไงหมอให้แต่สั่งอยู่มึงต้องถามหมอก่อนตัวเนาะ
อันว่าจะไปร้านค้าลอยออกข้างหลัง
ไปร้านค้าได้อีกเนี่ย
บ่ไปดอกไปถามว่าร้านค้าบ่เห็นมันโทรไปร้านค้ามันลอยไปทางนี้ กลับไปอย่างนั้น
ผมไปร้านค้า
ไปร้านค้าไหน
ไปซื้อบุหรี่มา
ร้านค้าไหน ร้านค้าบ้านโตน่ะ นะ
เจ้าวันจะกลับเด้อหมอรักษา